นะคะ คลิปนี้มีความรุนแรงต่อครอบครัวนะคะ เด็กไม่ควรดูคนเดียวควรมีผู้ปกครองให้รับชมอยู่ข้างๆนะคะเกิดอะไรขึ้นถ้าตำรวจต้องดูเนื้อหาของเหตุการณ์เพลิงไหม้ทำให้เห็นความรุนแรงของครอบครัวนี้ ถ้าเราเป็นตำรวจแล้วนั่งดู footage เพลิงไหม้อยู่กับ map Everything Goes Here คือ map แนว Point and Click นะคะ เป็น map แรกใน Roblox หรือมั้งที่เราเคยเห็นนะ chapter แรกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะดูกันอีกทีนะคะ ถ้าว่าคลิปนี้บูมขึ้นมาเดี๋ยวค่อยทำ chapter สองต่อนะทำมาที่ chapter ก่อนนะคะเอ๊ะป้าอะไรกันเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านต้องลองดูสักหน่อยแล้ว เป็นแนว point and click ใน Roblox ที่พี่รู้สึกว่ามันดูน่าสนใจดีนะคะเคยลองหยิบ map นี้มาลองเล่นดูนะ จอซ่าแบบนี้ไม่มี jump scare ใช่ไหมกลัวโดน jump scare เหมือนกันนะ เอ๊ะ มีลูกศรเหรอ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอิมเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์เหรอ ใช่ไหม หรือพวกโรงแรมอะไรแบบนี้หรือเปล่า โอเค งั้นเราไปกันต่อเลยดีกว่า เอิมโอ้โหห้องนี้มืดมากเลยอ่ะ มันคือห้องอะไรเนี่ย เอ่อมองไม่เห็นอะไรเลยคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง งั้นก็ไปต่ออีกทีนะคะ ไม่เจออะไรแปลกๆใช่ไหมเนี่ยอุ้ย เราอยู่ในห้องอะไรอ่ะ ห้องกินเลี้ยงเหรอใช่ไหมมันคือห้องกินเลี้ยงหรือเปล่า ช่างมันเถอะไปกันต่อเลยแล้วกัน เอ๋อุ้ยห้องนี้เป็นสีแดงๆ backroom เหรอ <laughs> มีโน้ตด้วยแฮะ นี่คือจุดสิ้นสุดไดนาระเอ๊ะ ไดนาร่าคือใครเนี่ย หรือตัวละครในเทปนี้นะ อ้าว เทปดับเฉยเลยเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยสวัสดีแก่ผู้ที่เห็นสิ่งนี้
ได้ทำผิดพลาดร้ายแรง
เราทำอะไรผิดเนี่ย
ไม่ควรจะเห็นสิ่งนี้
ไม่จะเห็นไม่ได้ล่ะ
แต่ทางเลือกได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว
ทางเลือกอะไร เลือกอะไรงงหมดแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรให้เลือกเลย เอ
โอกาสหลบหนีของแกมีน้อยนะ ต้องทำการทดลองให้เสร็จสิ้น
ลองอะไรกันล่ะเนี่ย
ที่สำคัญที่สุดชีวิตรอดจนจบ
อะไรกันล่ะเนี่ย เอ๊ะ เอาชีวิตรอดจนจบเหรอ เอ๊ะ อะไร คือต้องเลือกทางในทางหนึ่งเหรอ ซ้ายแล้วกัน อ้าวเป็นสีแดงนี่คือถูกคือผิด อ่ะ ทางขวาเหรอ เออทำไมมีหน้าขึ้นมาล่ะ คืออะไร ต้องเลือกต่อหรือว่ายังไง งงหมดแล้ว เออ คืออะไร เอ๊ะ เวลาหมดแล้วด้วย แต่ต้องทำยังไงต่อล่ะ เดี๋ยวงง คือเลือกยังเลือกต่อได้เหรอ อ๋อ เลือกต่อได้ นี่คือถูกไหม เออ ถ้ามีเสียงระฆังนี่คือถูกเหรอ ใช่หรือเปล่า เออ หรือมันคือผิด เอ้ย งง กดมั่วแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> เอิ่ม จบแล้วเหรอ หรือว่าอะไรกัน ท ทำไมนิ่งล่ะ
ได้ทดลองครั้งแรกแล้ว แต่นี่ไม่ใช่จุดจบยัง
ยังอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้ my god ยังไม่จบอีกเหรอ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนื้อเรื่องพอน่าสนใจอยู่นะเกมนี้พี่ว่า แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนได้อะไรน่าจะดีเลยโอ้ยมีทางเลือกต่อไปด้วย เอ่มไปเลยละกันนะ <laughs> ลงไปตรงบันไดเหรอ ทางออกปะ เขียนว่าทางออกนะ แล้วก็ยังไงต่อล่ะเนี่ย เอ่มห้องแบบนี้มันห้องมืดตึ๊บเลย อ๋อ น่ากลัวเหมือนกันนะ ออกแล้วเหรอ ใช่ปะ เราออกได้แล้วไหม เราจะทางออกแล้วนี่ อ๋อ มาอยู่ที่สถานีรถไฟเหรอ มึงจะต้องไปต่อสินะ โอเค งั้นก็ไปต่อเลย เอ่ม แล้วที่ที่ไหนเนี่ย ออฟฟิศเหรอ เอ้ย ในรถไฟนี่ ใช่ไหม น่าอยู่ในรถ ไม่น่าใช่แล้วแฮะ เออ โรงเรียนเหรอ เดี๋ยวนะ พี่เริ่มงงไปหมดแล้ว โอเค ตอนนี้เราอยู่ในยิม แล้วจากนั้นก็ห้องมืดเหรอ มืดตึ๊บเลย คืออะไรกันแน่ เหมือนตัวละครกำลังวิ่งรอบโรงเรียนอยู่เหรอ ใช่ไหม เอ๊ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว นั่นดี ตัวอะไรล่ะเนี่ย คนเหรอ ใช่ไหม จะไม่ใช่ผีหรอกมั้ง เอิ่ม แต่ทำไมจอมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย หรือเทปมันกำลังจะเสียนะ อ้า ดับไปอีกแล้ว อ๋อ มืดตึ๊บเลย มีอะไรไหม เอ้ย เล่นแล้ว มิว พี อี เหตุการณ์ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ทำให้ตัวตุย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรเนี่ย ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าแปดเก้า ตำรวจล็อกเบลถูกเรียกหาด้วยเสียงร้องเรียนอย่างมากมาย เล็ดลอดออกจากทางเมืองอันเงียบสงบของดอนฟลาวเวอร์ ที่ที่ขยันขันแข็งสองคนถูกส่งตัวไปตรวจสอบบ้านที่กำหนดตามคำร้องโดยทันที พวกเขามาถึงบ้านของครอบครัวเรนอตที่สุดสยองรอคอยเจ้าหน้าที่อยู่บ้านหลังที่ถูกเพลิงไหม้น่าเศร้าสมาชิกครอบครัวทั้งสี่คนประกอบด้วยดีนาร่าเรนอตไอเรนอตและลูกสาวตัวเล็กและลูกชายของพวกเขา พวกเขาเสียชีวิตในเพลิงนั้น การประเมินเบื้องผู้สืบสวนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เริ่มมาจากการเผาตนเอง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงของการฆาตกรรมและการทำร้ายตนเอง เมื่อทำการค้นหาที่อยู่อาศัยของครอบครัวท่ามกลางเศษซากและเศษซากที่ไม่เกรียมที่สืบสวนได้ค้นพบหลักฐานสำคัญกลางซากปรักหักพังพวกเขาพบกล้อง วี เอช เอ็กซ์ เทปคาสเซ็ตและดูเหมือนว่าจะรอดจากเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ตระหนักถึงการค้นพบนี้ที่สืบสวนจึงดึงเทปออกมาอย่างระมัดระวัง เทปดังกล่าวนำไปให้ทีมนิติเวชกรมตำรวจล็อกเบลสนใจอย่างมากดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงชายเรนอตไปด้วยความโกรธแค้นทำให้บ้านของครอบครัวเต็มไปด้วยน้ำมันหลังจากการกระจายน้ำมันไปรอบๆบ้านของตัวเองนั้นในขอบเขตของบ้านที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวว่าโดนสามีทำร้ายต่อหน้าลูกๆของเขาขณะที่ลูกๆของเขาร้องออกมาอย่างสิ้นหวังบันทึกภาพที่น่ากลัวนี้ทำลายความคิดที่การเผาตนเองจึงความมืดมนและความรุนแรงของครอบครัวครัวเรนอตวาดภาพความทรมานอันยิ่งใหญ่ซาร่าต้องทนกับเสียงร้องที่บีบใจของลูกๆไร้เดียงสาของพวกเขาที่ฝังแน่นอยู่ในความทรงจำผู้ที่เห็นหลักฐานในวิดีโอ ฮะ นี่คือ footage ของพ่อใช่ไหมเนี่ย นี่คือพ่อเขาอัดไว้เหรอ ใช่เป็นอะไรที่โหดร้ายจริงๆ โอ้ my god นี่คือเขาทำอะไรอ่ะ เดินหาเหรอ หาของ หรือว่าหาครอบครัวกันแน่นะในฟุตนี้นะ พี่กลัวมันจะมีความรุนแรงเยอะจัง แต่คงไม่มีหรอกมั้ง โอเค เอ๊ะ แต่เหมือนมีเสียงคนพูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เอ่อ อะไรอ่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรอะถังน้ำมันเหรอ ใช่ไหม ก็คือตัวพ่อหยิบถังน้ำมันมาราดเหรอ เอิมเออโอเค ราด โอ้ฟุตแม่งโคตรเถื่อนเลยคลิปมันจะติดเหลืองไหมเนี่ย จะโดนแบนไหมเนี่ย ช่องเนี้ย โอ้ my god ทำไมทุเรศมากเลย ต้องมีคำเตือนแล้ว <laughs> พี่ต้องทำคำเตือนมาแล้ว โอ้โห ไม่น่าจะเชื่อนะว่ามันเป็นเกม Roblox อะพี่ว่า map นี้อาจจะบินได้เลยนะเนี่ย และจุดไฟเผา โอ้ my god โอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้ อะไรขึ้น อะไรกันแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god จิตตกเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ my god หลอนมากเลย คือเกี่ยวกับพ่อคลั่งเหรอ สรุปเรื่องราวนี้ก็คือประมาณว่า พ่อทำร้ายครอบครัวตัวเองประมาณนั้นใช่ไหม โอ้โห เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยอ่ะ โอ้ยเรื่องราวมันเศร้ามากเลยนะ <laughs> ถ้าใครอยากดู chapter สองหรือในเรื่องต่อก็บอกพี่นะคะ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะทำต่อให้นะคะ